ปัจจุบันเครือข่ายคู่คิดอุตสาหกรรม หรือ iP Industrial Partner ได้พัฒนาระบบการให้คำปรึกษาแนะนำทางธุรกิจผ่านระบบออนไลน์ โดยมีขั้นตอนการทำงานของระบบแบบง่ายๆ ดังนี้ เมื่อผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี โอ ท็อป ระบุคำถามหรือปัญหาของตนเองไปในระบบ คำถามนั้นจะถูกส่งไปยังที่ปรึกษาธุรกิจ หรือหน่วยงานที่มีความเชี่ยวชาญตรงกับคำถามนั้นๆ ซึ่งในระบบ iP ได้รวบรวมความเชี่ยวชาญเพื่อรองรับปัญหาไว้ทุกด้าน เช่น การตลาด การผลิต การเงิน การบัญชี และระบบมาตรฐานเป็นต้น เมื่อที่ปรึกษาหรือหน่วยงานนั้นเห็นหัวข้อปัญหาที่ส่งมา ก็จะพิจารณาว่าตนเองสามารถช่วยเหลือได้หรือไม่ หากช่วยเหลือได้ก็จะทำการรับปัญหานั้นไว้ เพื่อให้คำตอบหรือให้การช่วยเหลือต่อไป แต่หากพิจารณาแล้วว่าปัญหานั้นจะต้องได้รับการแก้ไขเพิ่มเติมในด้านอื่นๆ ที่ตนเองไม่เชี่ยวชาญ ก็จะส่งต่อปัญหานั้นๆ ไปยังกลุ่มที่ปรึกษาหรือหน่วยงานอื่นๆทั่วประเทศ จากระบบการทำงานของ iP ดังที่กล่าวมาข้างต้น ขอยกตัวอย่างการทำงานของระบบมาให้ท่านได้เข้าใจดังนี้ ผู้ประกอบการสอบถามถึงปัญหาด้านการพัฒนาบรรจุภัณฑ์ให้มีความโดดเด่นและทันสมัย จะต้องทำอย่างไรบ้าง ปัญหานั้นก็จะถูกส่งไปยังที่ปรึกษา หรือหน่วยงานที่มีความเชี่ยวชาญด้านการพัฒนาบรรจุภัณฑ์โดยอัตโนมัติ เมื่อที่ปรึกษาได้รับปัญหาแล้ว จึงถามกลับไปว่าสินค้าที่ต้องการพัฒนาบรรจุภัณฑ์นั้นเป็นอะไรครับ ผู้ประกอบการส่งรูปสินค้ากลับมา ที่ปรึกษาจึงบอกว่าสามารถปรับบรรจุภัณฑ์ตัวนี้ได้หลายรูปแบบ ซึ่งผมขออนุญาตส่งข้อมูลและตัวอย่างบรรจุภัณฑ์ที่เหมาะสมกับสินค้าของผู้ประกอบการให้โดยละเอียดผ่านทางอีเมลนะครับ นอกจากนั้นที่ปรึกษาได้ขอส่งต่อข้อมูลของผู้ประกอบการไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไปด้วยเช่นกัน และที่สำคัญข้อมูลการขอรับคำปรึกษาของผู้ประกอบการจะถูกบันทึกและจัดเก็บไว้เป็นความลับ เจ้าหน้าที่และผู้เชี่ยวชาญในเครือข่าย iP เท่านั้นที่จะเห็นข้อมูลของท่าน ซึ่งผู้ประกอบการมั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าข้อมูลจะไม่รั่วไหลไปไหนแน่นอน เครือข่ายคู่คิดอุตสาหกรรม พร้อมแล้วที่จะให้บริการกับผู้ประกอบการทุกท่านทั่วประเทศ สามารถใช้งานได้ทั้งในส่วนของเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท อี พี เชียงใหม่ ดอท โอ อาร์ จี และ Mobile Application iP Industrial Partner ทั้งระบบ Android และ iOS